สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขู่ยกเลิกออเดอร์ถ้าไม่มีทิป ลูกค้างง ไรเดอร์ส่งข้อความขอทิป ขู่ยกเลิกออเดอร์ถ้าไม่มีทิป เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกแชร์จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง หลังจากที่ใช้บริการสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชัน โดยเธอระบุแคปชั่นว่า สวัสดีพัทยาซิตี้ พร้อมกันนี้เธอได้โพสต์รูปภาพเป็นแชทข้อความที่ได้คุยกับไรเดอร์หลังจากสั่งอาหาร โดยไรเดอร์ได้ยืนยันออเดอร์พร้อมถามว่ามีทิปให้ด้วยไหมครับ ก่อนจะพิมพ์ตอบเพิ่มใจความว่า หากไม่มีทิปขออนุญาตยกเลิกออเดอร์ ซึ่งทางผู้โพสต์ได้ตอบกลับไปว่า ไม่มีทิปจะยกเลิกหรอคะ ก่อนจะตอบไปเพิ่มว่าให้ยกเลิกไปเลย ทั้งนี้ผู้โพสต์ได้ระบุเพิ่มเติมว่าปกติสั่งรายการอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่จะสั่งยอดเยอะพอสมควร หรือบางทีก็จะคำนวณแล้วว่าถ้าสั่งแล้วเขามีปัญหาหรืออะไรเงินไม่พอ แล้วส่งข้อความมาบอก ทุกครั้งจะมีทิปให้เสมอ ถ้ามาเร็วหรือบริการดีพูดดี ในกรณีนี้มาขอเลย แล้วถ้ามาส่งถึงจุดหมายก็ให้ค่ะ แต่เขาตัดบทแบบนี้ให้คุณ คุณจะทำอย่างไรกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากsiamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ